ได้กดเก็บได้เก็บค่ะทิชชู่เช็ดหน้ายกลัง 20 ห่อ 150 บาท ส่งฟรีมีปลายทาง ตัวนี้เป็นงานห่อใหญ่นะคะ ราคาโปรเปิดตัวเปิดตะกร้า 1 ห่อ 480 แผ่นหนา 5 ชั้น ยกลัง 20 ห่อลดเหลือแค่ 150 เท่านั้นค่ะ จะกด 1 ลัง 2 ลังหรือ 3 ลังก็ได้ไม่บวกเพิ่มนะทุกคนจ๋ากดไปได้จิ้มไปได้ราคานี้ลดเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ สนใจงานตะกร้าไหนหรืออยากดูงานตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆจ๋างานของ FSS นะคะ ตัวนี้นะทุกคนเป็นทิชชู่ที่ผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทย โปรยกลังจากราคาลังละ 599 วันนี้จัดโปรเหลือแค่ 150 เท่านั้นทุกคนถูกมากคุ้มมาก บอกเลยว่าถ้าไปซื้อตามข้างนอกร้านค้าร้านขายทั่วไป เขาขายกันห่อละ 20 บาท 30 บาทนะคะ แต่ถ้ากดสั่งในไลฟ์ของน้องกี้ตอนนี้นะพี่จ๋าลดเหลือแค่ห่อละ 7 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสั่งแล้วช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยว่าได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ได้ราคาโปรไหมพี่ๆจ๋าได้ 150ไหม โปรนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับคูปองส่วนลด แล้วก็คูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อค่ะ คูปองจะขึ้นใช้ให้อัตโนมัติเลยนะคะพี่จ๋า เป็นงานห่อใหญ่ไซส์ใหญ่ 1ห่อ 480 แผ่น 1 แผ่นหนา 5 ชั้น ขนาดแผ่นของเขาจะอยู่ที่ 160คูณ175 mm หนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยผลิตจากเยื่อไม้ธรรมชาติตัวนี้ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมหรือแอลกอฮอล์ไม่มีสารฟอกขาวสารเรืองแสง มั่นใจปลอดภัยเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะพี่ๆจ๋า ตะกร้าที่ 1 หรือตะกร้าที่ปักหมุดไว้ตอนนี้กดไปได้จิ้มไปได้เลย โปรยกลัง 20 ห่อ 150 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ เป็นงานห่อใหญ่มากๆนะตัวนี้เพิ่มปริมาณให้ 480 แผ่นคือเยอะมาก เป็นห่อใหญ่และเยอะมากพี่จ๋ายกลัง 20 ห่อจัดโปรลดเหลือแค่ 150 เท่านั้น กดให้ไว กดให้ทันเก็บให้ทันค่ะ สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับ1ออเดอร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสั่งซื้อค่ะ คุณพี่ได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องหน่อย งานตัวนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวเปิดโปรเนาะคุณพี่จ๋า ถ้าน้องกี้ลงไลฟ์ไปแล้วหรือคูปองหมดนะ ราคาไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ใครยังเห็นราคาขึ้นที่ 150 รีบกดรีบเก็บรีบจิ้มไปได้เลยค่ะพี่ๆ ยกลัง 20 ห่อ 150 บาทถูกมากคุ้มมากไม่มีที่ไหนให้ถูกกว่านี้อีกแล้วค่ะ กดไปได้จิ้มไปได้เลยนะ บ้านไหนที่ใช้ทิชชู่เยอะๆ เปลืองๆ หรือเป็นผู้ประกอบการ ร้านค้าร้านขายร้านอาหารนะ หรือจะเอาไปบริจาคนะคะ กี้แนะนำให้กดงานตะกร้านี้ไปได้ เป็นงานเกรดเช็ดหน้านะคะ เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากเช็ดกีเช็ดจิมิได้หมดพี่จ๋าไม่มีสารอันตรายใด ๆ มั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะคะ งานทิชชู่ของเราผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทย กดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะ พี่จ๋าเข้ามาแล้วถ้าเห็นราคาขึ้นที่ 150 ให้คุณพี่รีบกดรีบจิ้มไปได้เลย งานตะกร้าหนึ่งของเรานะคะ1ห่อเนี่ยเราเพิ่มปริมาณให้จาก 420 แผ่นเป็น 480 แผ่นพี่จ๋า แล้วให้ขนาดที่ห่อใหญ่มากขึ้นนะคะ อยู่ที่ขนาดแผ่นอยู่ที่ 160คูณ175 mm พี่จ๋าห่อใหญ่แผ่นใหญ่นะคะ ตัวนี้ได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังสินค้าตรงปกแน่นอน ขอดูตัวอย่างสินค้าได้นะคะ ใครไม่มั่นใจขอดูเนื้อกระดาษได้นะ เนื้อกระดาษของเขาจะเป็นเนื้อแบบหนาๆนุ่มๆนะทุกคนนะ ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยค่ะ ตัวนี้มั่นใจใช้ได้แบบปลอดภัยแน่นอนนะทุกคนจ๋ากดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะคะ ตะกร้าหนึ่งหรือตะกร้าที่ปักหมุดไว้ตอนนี้เลย เป็นตัวที่กำลังจัดโปรเปิดโปรให้นะคะ ยกลัง 20 ห่อ 150 บาทเท่านั้นพี่จ๋า กดให้ไวกดให้ทันนะคะทิชชู่เช็ดหน้าส่งตรงจากโรงงาน จากราคาปกตินะ ตัวเนี้ยเขาขายกันห่อละ 20 บาท 30 บาทบอกเลย แต่ถ้าสั่งตอนนี้กับน้องกี้นะคะ ลดเหลือแค่ห่อละ 7 บาทเท่านั้นพี่จ๋าราคาดีๆ แบบนี้มีให้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้น กดได้กดเก็บได้เก็บนะ จะสั่ง 1 ลัง 2 ลังหรือ 3 ลังก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่บวกค่าส่งค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง ใครที่ไม่สะดวกโอนนะคะ พี่จ๋ากดเก็บปลายทางไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันราคาโปรนะ ราคาดีๆ แบบนี้มีให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น กดให้ทันเก็บให้ทันนะคะพี่ๆ เป็นงานทิชชู่เช็ดหน้านะคะ ตัวนี้ส่งตรงจากโรงงาน มีของพร้อมส่งทันเช็ดทันใช้แน่นอนสั่งวันนี้ตัดรอบส่งให้วันนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋า ขอบคุณสำหรับทุกคำสั่งซื้อนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย คุณพี่ท่านไหนไม่มั่นใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้หรือไปดูรีวิวได้ คะแนนรีวิวดีมากบอกเลยแม่ตัวนี้เป็นงานห่อใหญ่นะคะ เพิ่มปริมาณให้ห่อใหญ่มากขึ้น ให้จำนวนเยอะขึ้นแผ่นใหญ่ขึ้นนะคะ จ่ายแค่150ให้ไปเลย 20 ห่อค่ะ